สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำเป็นแอปที่สามารถ เล่นเกมได้ทำแบบสอบถามได้ แล้วก็การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 200 บาท ใครที่สนใจลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แอปนี้ Android ก็ได้ iOS ก็ได้ อันนี้คือหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้หน้าตาของแอปของเขาจะเป็นแบบนี้ ก็ อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นแอปที่ทำแบบสอบถามได้เล่นเกมได้ อยู่ที่ว่าเราอยากจะหาเงินหรืออยากจะหาคะแนนยังไง อันนี้เกม นี่เกมของเขา เกมบางตัวมันก็มีคะแนนเยอะนะ บางตัวก็คะแนนง่าย ถ้าแอปไหน หรือเกมไหนที่คะแนน เยอะมันก็ยากนิดนึง แต่ถ้าตัวไหนที่มันได้คะแนนง่ายมันก็ได้คะแนนน้อยนิดนึง ประมาณนี้ ส่วนแบบสอบถามจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือแบบสอบถาม ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง ปะปนกันไป โอเคนะคะ ส่วนเมนูอื่นๆ เดี๋ยวมาดูเมนูกันอ๋อ ก่อนที่จะไปดูเมนู เดี๋ยวพาไปดูวิธีการสมัครก่อนละกันว่าเขาสมัครกันยังไง ใครที่สนใจนะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป พอเรากดที่ลิงก์เสร็จ เขาจะให้เราทำการดาวน์โหลดแอป พอเราดาวน์โหลดแอปเสร็จ เรากดติดตั้งกดเปิด ใครที่ใช้ Android กดตรงนี้ Google Play Store ถ้าใครที่ใช้ iOS ก็คือตรงนี้นะคะ Apple Store พอเรา ดาวน์โหลดติดตั้งเปิด ย้อนนิดนึง <laughs> เสร็จแล้วเขาจะให้เราทำการล็อกอิน ซึ่งการล็อกอินของเขาเราสามารถใส่อีเมลตรงนี้ก็ได้ หรือจะมาที่ Google ตรงนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเขาจะให้เรามาตรงนี้ เราก็ดำเนินการยอมรับตรงนี้หน่อยนึง เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อ หลังจากนั้นกดที่คำว่ารับรางวัลตรงนี้ พอเรากดรับรางวัลเสร็จเขาก็จะขึ้นหน้านี้ให้ ซึ่งในหน้านี้จะเป็นหน้าสำหรับคนที่สมัครครั้งแรก คนที่สมัครครั้งแรกนะคะ เขาจะให้คะแนนอยู่ที่ 1,000 คะแนน อันนี้คือการสมัครครั้งแรกจะเป็นแบบนี้ ส่วนเมนูต่างๆ มาที่ การถอนเงินเลยละกัน ตรงกลางตรงนี้นะ นี่นะคะ ไปไหนแล้วอ่ะ ตรงกลางตรงนี้ที่เขียนว่ารางวัล รางวัลของเรามันจะมีทั้งหมด 24 รางวัล นี่นะคะ จะเป็นบัตรของขวัญทั้งหมด 24 รายการ แอปนี้ไม่สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้นะ แต่ว่ามันแลกเปลี่ยนเป็นการเติมเงินเข้ามือถือก็ได้ หรือ อยากจะ เป็นสายช้อปปิ้งเป็น Lazada หรือจะเป็นของ Shopee Pay ก็ได้เหมือนกัน นี่นะคะ Trip.com ก็ได้บูก็ได้ หรือถ้าเราอยากจะบริจาคให้การกุศลก็ได้ นี่ โดยคะแนนถ้าเราอยากจะแลกเงินนะ แลกของรางวัลเดียวอย่าง Shopee Pay เนี่ยจะใช้คะแนนอยู่ที่ 6,340 คะแนน เริ่มต้นแล้วก็สูงสุดก็จะอยู่ที่ 95,088 คะแนน จะแลกเงินอยู่ที่ 3,000 บาท อันนี้เพิ่งทำเมื่อวาน ก่อน ก็เห็นว่า มันได้คะแนน ค่อนข้างที่จะง่ายได้คะแนนดีแล้วก็จริงอยู่ว่ามันไม่มีเข้า wallet แต่ว่ามันมีอย่างอื่นที่เราสามารถใช้ได้ก็เลยเอามาแนะนำให้ ส่วนเมนูอื่นๆด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นเมนูที่นุชบอกไปเมื่อกี้ นี่ แบบสำรวจ เกม ส่วนมากกว่า ในมากกว่าตรงนี้มันจะเป็นเมนูที่เป็นการแนะนำใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ แต่ถามว่าไม่แนะนำเพื่อนได้ไหม คือถ้าเป็นแอปประมาณแบบนี้ แอปไหนที่มันมีแบบสอบถาม พี่ก็บอกไปแล้วตลอดบอกไปตลอดเลยนะคะว่าเราไม่มีเพื่อนเราก็สามารถกดถอนออกได้เหมือนกัน เราก็สามารถได้คะแนนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องขยันเล่นเกมนิดนึง เราอาจจะต้องขยันทำแบบสอบถามนิดนึง ก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายเกมอะ เล่นเกมก็ได้นะ อย่างอันเนี้ย Goblin นี่ใช่ไหมเนี่ยนะคะ ระยะเวลาของเขาก็คือ 30 วัน เราจะ ได้คะแนนทั้งหมดตามนี้ เนี่ย เล่นผ่านไปจนถึงเลเวลเท่าไหร่ จะได้รับคะแนนเท่าไหร่ เนี่ย ตามนี้ สายเกมก็ได้อยู่สายเกมก็ได้อยู่ เบื่อทำแบบสอบถามก็หันมาเล่นเกมเอาก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับการมาแนะนำแอปที่สามารถหาเงินได้แบบฟรีๆ ไม่ต้องลงทุนไม่เน้นการเชิญเพื่อน ใครสนใจกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ย้ำอีกรอบนึงนะคะ แอปนี้ Android ก็ได้ iOS ก็ได้ ส่วนการแลกของรางวัล เดี๋ยวขอสะสมยอดอีกสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนการแลกของรางวัลให้นะคะ ว่าเขาแลกกันยังไง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ